ถ้าพูดถึงภาพถ่ายในวงการ Rock and Roll เนี่ยนะครับ มีไม่กี่ภาพหรอกครับ ที่จะกลายเป็นภาพจำระดับ iconic ได้เท่าภาพนี้ ภาพของ Robert Plant นักร้องนำวง Led Zeppelin ที่ยืนอยู่อย่างสงบนิ่ง แล้วก็มีนกพิราบสีขาวเกาะอยู่บนมือของเขา นี่แหละครับ คือเรื่องราวเบื้องหลังภาพถ่ายที่เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดภาพหนึ่งของวงการดนตรีเลย Neal Preston คนที่ถ่ายภาพนี้ไว้นะครับ เขาเคยสรุปภาพนี้ไว้ได้แบบ เห็นภาพมาก ๆ เลยเขาบอกว่าภาพนี้มันจับจิตวิญญาณของทั้งตัว Robert Plant แล้วก็ความเป็นอังกฤษเอาไว้ในเฟรมเดียวกันได้แบบลงตัวสุด ๆ แต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องราวจริง ๆ เบื้องหลังช็อตนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นเยอะเลย เอ๊ะแล้วคำถามก็คือว่า ไอ้ภาพที่มันดู perfect เหมือนจัดฉากมาเป๊ะๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเกิดจากการวางแผนมาอย่างดี หรือว่าเป็นแค่ความบังเอิญ เป็นโชคดีล้วนๆกันแน่ การจะหาคำตอบเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูบรรยากาศคอนเสิร์ตในยุค 70 กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาย้อนดูบริบทของภาพนี้กันสักนิดหนึ่งดีกว่าว่า มันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตของ Led Zeppelin ที่ Kezar Stadium ในซานฟรานซิสโกครับ ปี 1973 ท่ามกลางแฟนเพลงแบบมหาศาลเลย แล้วคนที่อยู่หลังเลนส์วันนั้นก็คือ Neal Preston ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นช่างภาพประจำทัวร์อย่างเป็นทางการของวงด้วย เอาละครับ เรื่องของเรื่องก็คือ มันเริ่มต้นจากแผนที่วงวางเอาไว้จริง ๆ ซึ่งมันก็มีนกพิราบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่เราเห็นในภาพเลยสักนิดเดียวครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงยุค 70 เนี่ยมันเป็นยุคของฮิปปี้ใช่ไหมครับ ตัว Robert Plant เองก็มีจิตวิญญาณแบบนั้นเต็มเปี่ยมเลย ทางวงก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะใช้สัญลักษณ์ของสันติภาพเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในโชว์ เพื่อส่งสารเรื่องสันติภาพและความรักออกไปให้แฟนๆ แผนการนี่คือวางไว้เป๊ะๆเลยนะครับ เขาเตรียมกรงนกพิราบสีขาวไว้ 2 กรงเลย เอาไปวางไว้หลังแอมป์บนเวที แล้วก็ตั้งใจว่าพอเล่นเพลง Stairway to Heaven จบปุ๊บ ก็จะปล่อยนกพวกนี้ออกมา โอ้โห จินตนาการภาพสิครับ มันต้องสวยงาม มีความหมายสุดๆ แน่ แต่ก็นั่นแหละครับ แผนที่วางไว้ดิบดี สุดท้ายมันกลับตาลปัตรไปหมดเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่แผนการที่วางไว้อย่างดี ต้องหลีกทางให้กับความมหัศจรรย์ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเลย คือพอทีมงานเปิดกรงปุ๊บ นกส่วนใหญ่มันก็บินขึ้นฟ้าไปตามแผนนะครับ แต่ดันมีอยู่ตัวหนึ่งสงสัยจะงงๆกับบรรยากาศของซานฟรานซิสโกตอนนั้น มันดันบินวนต่ำๆครับ แล้วก็หันหัวกลับมาทางเวทีซะงั้น ในจังหวะนั้นเอง Robert Plant ซึ่งเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็โตมากับธรรมชาตินะครับ เขาก็ทำไปตามสัญชาตญาณเลย ไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเลยครับ แค่ยื่นแขนออกไปเฉย แล้วเรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับ นกตัวนั้นน่ะ ซึ่งเป็นแค่นกพิราบธรรมดาธรรมดาเลยนะ ไม่ได้ฝึกอะไรมาทั้งสิ้น กลับบินตรงมาร่อนลงบนมือของเขาแบบนุ่มนวลเลย มันเป็นโมเมนต์ที่แบบ ธรรมชาติกับร็อกสตาร์เชื่อมถึงกันโดยไม่มีใครนัดหมาย เป็นภาพที่ใช้เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้จริง และที่พีคไปกว่านั้นก็คือ ไอ้ช่วงเวลามหัศจรรย์ทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นแค่ 5 วินาทีเท่านั้นเองครับ แค่ 5 วินาที แล้วนกตัวนั้นก็บินจากไป มันสั้นมากๆ แต่โชคดีเหลือเกินที่มีช่างภาพคนหนึ่งเขาพร้อมสำหรับจังหวะนั้นพอดีเป๊ะ ใช่แล้วครับ เรามาทำความรู้จักกับ Neal Preston กันดีกว่า ชายผู้ที่เปลี่ยนความบังเอิญแค่ 5 วินาทีนี้ ให้กลายเป็นภาพถ่ายอมตะไปตลอดกาล ตอนนั้นนะครับ Neal Preston อายุแค่ 22 ปีเอง แต่ได้เป็นช่างภาพประจำทัวร์เพียงคนเดียวที่ Led Zeppelin จ้างอย่างเป็นทางการ คืออายุแค่นี้แต่ได้ตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ แปลว่าเขาต้องทำงานภายใต้ความกดดันที่แบบมหาศาลเลยทีเดียว คือการทำงานบนเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกเนี่ยมันมีกฎเหล็กที่ไม่ได้เขียนไว้เพียบเลยครับ เพรสตันเคยเล่าว่าเวทีเนี่ยมันเหมือนนครรัฐวาติกันของพวกทีมงานหรือโรดี้เลย เขาต้องระวังทุกย่างก้าว ห้ามเหยียบ ห้ามขยับ ห้ามแตะต้องอะไรเด็ดขาด เพราะทุกอย่างบนนั้นคืออาณาจักรของพวกเขา การจะทำงานได้ดีเพรสตันต้องได้รับความไว้ใจจากทีมงานทุกคนก่อนครับ แต่ถึงจะกดดันเบอร์ไหนนะครับเพรสตันก็มีมุมมองแบบมืออาชีพสุดๆ เขาเคยพูดติดตลกไว้ว่า ถ้าคุณถ่ายรูป Robert Plant ให้ดีไม่ได้นะ คุณควรจะลาออกจากงานแล้วไปขายโดนัทซะ คือเขาจะบอกว่าแพลนต์เนี่ยเป็นคนที่ถ่ายรูปขึ้นมากๆ ถ้าเป็นช่างภาพแล้วยังถ่ายออกมาไม่ดีก็ควรไปทำอย่างอื่นดีกว่า อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ แล้วก็ความเป็นมืออาชีพของเขาได้ดีเลยครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ อะไรกันล่ะ ที่ทำให้ภาพถ่ายสวยๆ ภาพหนึ่งถูกยกระดับขึ้นไปเป็นภาพถ่ายระดับไอคอนิก ที่คนทั้งโลกต้องจดจำไปตลอดกาล ตัวเพสตันเองเคยบอกไว้นะครับว่าในตอนที่เขาลั่นชัตเตอร์ไปเนี่ยเขารู้แค่ว่า เออ มันเป็นภาพที่สวยดี แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่ามันจะกลายเป็นภาพระดับตำนานไปได้ เพราะความเป็นสัญลักษณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดนะครับ มันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องให้ผู้คนยอมรับด้วย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนที่จะตัดสินว่าภาพไหนจะกลายเป็นตำนานเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวช่างภาพคนเดียว แต่เป็นโลกเป็นวัฒนธรรมต่างหากที่ค่อยๆ มอบสถานะนั้น ให้กับภาพถ่ายไปนั้นเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่ภาพนี้มันสื่อสารออกมาได้ทรงพลังมาก ๆ เลยก็คือ ความรู้สึกที่อยู่ในแววตาของ Robert Plant ครับ เพรสตันมองว่ามันไม่ใช่แค่ความประหลาดใจนะ แต่มันคือแววตาแห่งความสงบ ความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้ภาพนี้มันมีความลึกซึ้งและน่าจดจำมาก ๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า สุดท้ายแล้วมนต์เสน่ห์ที่แท้จริงในงานศิลปะเนี่ยมันเกิดจากการวางแผนมาอย่างดีทุกกระเบียดนิ้ว หรือว่ามันเกิดจากการที่เราเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เพื่อจะคว้าช่วงเวลาแห่งความบังเอิญที่อาจจะเกิดขึ้นแค่แวบเดียวกันแน่ ผมว่าเรื่องราวของภาพถ่ายใบนี้ก็น่าจะให้คำตอบเราได้ไม่มากก็น้อยเลยครับ